สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒินะครับ จากบริษัท Measuretronix นะครับ ฝ่ายขายเครื่องมือวัดและทดสอบทางด้านงานอุตสาหกรรมนะครับ วันนี้ผมมีเครื่องมืออีกตัวนะครับ ที่อยากจะมานำเสนอนะครับ โดยเครื่องตัวนี้นะครับจะเป็นสินค้าของทางแบรนด์ GW Instek นะครับ เป็น MDO Series นะครับ ซึ่งเป็นสินค้าในกลุ่มของ Oscilloscope นะครับสำหรับใช้ในการเช็ครูปคลื่นทางไฟฟ้านะครับ คือตัวเครื่องมือนี้เนี่ยจุดประสงค์ของมันเนี่ยมันเอาไว้ใช้ดูรูปคลื่นทางไฟฟ้านะครับ ว่ารูปคลื่นทางไฟฟ้าเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง พฤติกรรมของมันเนี่ยเป็นแบบไหน แล้วก็เส้นของมันเนี่ยมีรอยที่เขาเรียกว่าเป็น overshoot มากน้อยแค่ไหนนะครับ เพื่อใช้ในการวิเคราะห์งานทางไฟฟ้าต่างๆนะครับอ่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเครื่องมือประเภทนี้นะครับ เรามักจะคุ้นชินกันตั้งแต่สมัยเรียนนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่สมัยเรียนเนี่ยเรามักจะได้จับเครื่องมืออยู่ สาม ประเภทนี้บ่อยๆนะครับหนึ่งจะมี Oscilloscope นะครับ ก็คือที่วันนี้นำมาโชว์ สอง จะเป็น power supply นะครับ แล้วก็ สาม จะเป็นตัว function generator นะครับ แต่ว่าทั้งหมดที่พูดมานี้นะครับ มันรวมอยู่ในเครื่องตัวนี้หมดแล้ว เหตุผลที่ผมแจ้งอย่างนี้เนี่ยเป็นเพราะว่า MDO Series นะครับ มันจะถูกแบ่งออกมาเป็นอีก สอง ซีรีส์ย่อยนะครับ ซีรีส์แรกจะชื่อว่าซีรีส์ที่เป็น MDO EX Series นะครับ ซึ่งก็คือซีรีส์นี้ที่นำมาโชว์นะครับ ส่วนอีกซีรีส์หนึ่งเนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่ชื่อว่า MDO EG Series ต่างกันยังไง ต่างที่ว่าถ้าเป็น EG Series เนี่ยมันจะเป็น three in one ดังนั้นเนี่ยมันจะมีความสามารถอยู่ สาม อย่างใน หนึ่ง เครื่องนะครับ แต่อย่างตัว MDO EX Series มันจะมีความสามารถอยู่ ห้า อย่างในเครื่องนะครับ ห้า อย่างนี้มีอะไรบ้าง หนึ่งหลักๆนะครับก็จะเป็น Oscilloscope นะครับคือดูเรื่องของรูปคลื่นทางไฟฟ้านะครับ สอง จะเป็นเรื่องของ Spectrum Analyzer นะครับสำหรับดูเรื่องของความถี่ได้นะครับ แล้วก็สามนะครับจะเป็นเรื่องของตัว power supply นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ด้านหลังเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่องของตัวพอร์ตอีกทีนึงนะครับสี่นะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว multimeter นะครับ จะมีพอร์ตอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ห้านะครับจะเป็น function generator นะครับ จะมีพอร์ตอยู่ด้านหลังเครื่องเช่นกันนะครับ ทีนี้เนี่ยปัญหาที่เราเคยเจอกันเนี่ยเวลาเราใช้เครื่องมือเนี่ยมักจะมีอยู่นั่นคือเรื่องของพื้นที่ในงานซ่อมในงานการศึกษา หรือไม่ว่าจะเป็นงานทางด้านการวิจัยนะครับจำต้องใช้เครื่องมือที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้พร้อมๆกันหรือหลายเครื่องมือนะครับ แต่หากเรามีเครื่องมือหลายเครื่องมือ พื้นที่เราเนี่ยบนโต๊ะก็จะแคบลงต้องจัดเรียงนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยเทคโนโลยีของการผลิตเครื่องมือวัดนะครับ จะค่อนข้างที่จะไปไกลนะครับ ปัจจุบันสังเกตตัวเครื่องนะครับ จะมีขนาดที่ค่อนข้าง slim นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยรวมอยู่ในเครื่องนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูหน้าเครื่องกันดีกว่าเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับโอเค